ครับสวัสดีนะครับวันนี้เราก็จะมากินส้มตำนะครับ
มาเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้านะคะ
อันนี้เมนูนะครับ ดังที่สุดในสมุทรสงครามนะครับ อันนี้เรามาดูการแต่งตัวของสไตล์แม่ค้าเลยนะครับ อันนี้นะครับ แม่ค้านะครับ
แซบหลายแซบนัวค่ะ มาเลยค่ะลูกค้าเบอร์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ 09430435 09944934 นะคะ ถ้าลูกค้ามาไม่ถูกโทรหาเจ๊เป๊กด้านล่างนะคะ เบอร์เจ๊เป๊กปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 0994493435 นะคะ เดี๋ยวเจ๊เป๊กจะบอกทางให้นะคะ ถ้ามาไม่ถูกให้ถามคนข้างๆทางก็ได้นะคะ ว่าร้านส้มตำเจ๊เป๊กตำโตโยกอยู่ทางไหนไปทางไหน
ร้านนี้ออกช่อง 8ด้วยนะครับ
ร้านเราอยู่ติดถนนรถเลยไม่ต้องกลัวค่ะ สั่งส้มตำไหมอะไรนะ ได้สั่งได้ค่ะ สั่งใน Facebook ก็ได้นะคะ หรือจะ สั่งเป็นโทรเข้ามาในแชทก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ก็ได้ แต่ส่วนมากจะเป็นอยากจะให้ลูกค้านะโทร แต่อยากโตโยกด้วยนะคะ อ๋อมีใช่ปะงั้นเดี๋ยววันนี้เจ๊เป๊กจะไปกินนะคะ อยากจะไปซื้อกินบราวนี่นะคะบราวนี่อยากกินบราวนี่
มาเรื่อยๆนะครับ
นี่เลยไปแล้วเนี่ย เห็นแม่ค้าเลยต้องหันหัวกลับ
อันนี้กี่บาท อันนี้กี่บาท อันนี้100 บาทนะครับ ตำถาด
ก็
ตำรวมเนี่ย
เออ ตก
ไม่มีรถ
ไม่มี
เอาเก็บนะไม่เก็บเดี๋ยวเก็บนะ
อันนี้ลาบกับน้ำตกนะครับ
100
แล้วก็
100เดียว
น้ำตก
อันนี้100เดียวนะครับ นี่ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
แล้วก็ ยำหอยแครงกับยำหมูยอ
จ้า
ตำเรียง
ยำ แล้วข้าวเหนียว ยำบาท
นี่ยำ
เดี๋ยวค่อยจ่ายตังค์ก็ได้
ลืมละสิ
เออ รับคนละครึ่งวะเนี่ย
รับค่ะ
รับหมดเลยเนี่ยจ่ายเลยดีกว่า เดี๋ยวออกมา เราสแกนมา นี่อะไรบ้างเนี่ย
ยำหอยแครง ตำรวมน้ำตก ยำหอยแครง
อันนี้ยำหอยแครง
อะไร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 ที่สุดในร้านเนี้ยเนี่ย
อร่อยทุกอย่างค่ะ 50 บาท หอยแครงกุ้งสดนางรม50
น่ากินมากเลยครับ50 บาท
ยำหมูยอ ยำหอยแครงน่ากินเนี่ย ยำแม่ค้ามีป่ะ
ไม่ นะคะกิน
จะกินไหมล่ะจะยำให้ไม่บอกอ่ะ
ไม่ได้ยำให้
ค่ะ
เอาแค่นี้ก่อน
เอาข้าวเหนียวกี่ห่อ
จอดฟังอนูก็ได้ครับรถน่ะล่มๆ
ไม่เป็นไรครับ
จอด จอดได้
เหนียวห่อใหญ่ไหม
5 บาท สี่พอปะ
ไอออมกินสองห่อแล้ว
สี่พอปะ
ห้าห่อ
ห้าห่อ
แสดงว่าไม่เคยมา ใช่ปะไม่เคยมาเลยใช่ปะ
มาแต่ว่าไม่เคย
ไม่มาแต่ไม่
มาตลอดมาทุกเสาร์
มาทุกเสาร์อยู่กรุงเทพ
เพราะว่า
แต่ไม่เคยจอด
เลยมาทุกเสาร์ละ
อันนี้ข้าวเหนียว
ไม่เคยมาร้านนี้
เอาไอเนี่ยให้สองถุง
ขี่
ห่อละ5 บาทนะครับ
แล้วรู้ได้ยังไง
เข้ามาเส้นนี้อ่ะเพิ่งเข้ามาครั้งที่สอง
แล้วรู้ได้ยังไง
ไม่ต้องเผ็ดนะ
เลยแต่ไม่เคยจอด
เอาแบบ
แต่เห็นแม่ค้าไง
คือไม่ใช่ไม่ได้สังเกตที่ผมเห็นแม่ค้าเลย
เคยไม่ได้เข้ามาเนี่ยครั้ง
ไปแล้วนะ
ปกติจะเข้าแต่ทางนู้นไง
เหรอ
เข้ามาก็แม่ค้าใส่ชุดไทย
แม่ค้าใจสุดไทย
สะดุดตาไง
อันนี้ใส่กลางคืนเลยนะกลางคืนนี่มันไม่ต้องกันเลยนะ
ร้อนไง
ใส่เดินนี่แหละใครกลัวก็กลัวไป
เหรอ
ใส่กลางคืนนี่แหละเพี้ยนดีด้วย
เหรอเย็นนี่
เขียนเลยฮะ
อันนี้ตำหมูยอนะครับ
ยิงใกล้หวยออกพวกขอเลยนะขอเลขเลยนะ
ได้
ต้มแซ่บอะไรอ่ะ
ต้มแซ่บหมูอ่อน
เอาไปซี่เอาไปกินซบน้ำ
อร่อยนะ
นะ
เอาไหมเอาใช่ไหมคะ
นี่แหละก็เนี่ยกินโหแล้วที่บ้านมันอยู่ตั้งกี่คนนั่นน่ะ
ไม่ รีวิวก็ไม่รีวิวแม่ค้าเลยรีวิวตะครบอ่ะ
<laughs> รีวิวไปแล้ว
ต้องเอาแม่ค้าด้วย
ค้าลูกเด็ดขาย
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วย อันนี้ตำอะไรเนี่ย
ที่เขาเลยไปแล้ว
น้ำปลา
ตำป่าจานละเท่าไหร่
เขากลับมา
35
อันนี้ตำป่าจานละ35 บาทนะครับ
น่ากินอ่ะตำป่า ตำป่าไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไม่เอาแล้ว
ใส่น้ำตาลไปเปล่าวะ
เอามาแล้วแม่ค้าลืมแล้วล่ะแม่ค้าลืมแล้วล่ะ
ตายแล้ว
ได้แล้ว ไม่น่า
อันนี้ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เจ๊ต้องรอคิวนะ
สั่งเลยเดี๋ยวเอามอไซค์มาเอา
ได้จดไว้ก่อนเลย แต่ต้องรอ
มาใหม่เลยนะ
ลูกค้าเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
มีปูม้าปะ เอ๊ะมีปูม้าไหม เอ๊ะมีปูม้าปะ
มีจ้ะมี
ลืม
ลืมอีกแล้ว
เอาเรียนเป็นเปลี่ยนเป็นอะไรเปล่า
ลาบก็ได้ค่ะ
เออ ไม่ต้องไปนั่งในรถ
โอ
เดี๋ยวก็เส้ร็จแล้ว
นึกว่านาน
ก่อยเอาน้ำไม่ถูก เอาคิวนี้มาก่อน คิวของพี่ที่นั่ง เอาคิวนี้มาก่อน เชื้อโรคมันที่พี่
ขนาดผมขายของในกรุงเทพเนี่ยยอดหายไปครึ่งเนี่ย
ใช่หนูก็ยอดหายไปครึ่งจาก 5,000นะเหลือ
จริง เพราะใช่ใช่
3,000บางทีก็ไม่ถึง
นี่ยอดนะวันหนึ่งนะ7-8 พันนะ
ก็ยังดีอะถ้
เหลือวันละ2,000อ่ะ
ใช
าที่นี้
่
โอ้ขายอะไร
ต้อง
ฮะ
ขายตามสั่งหรือว่าไง
เออขายน้ำ
ใครนะ
ส้มคั้นพวกน้ำโอเลี้ยงน้ำเนี่ย ช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะขายดีมากแต่ปีเนี้ย
ปี
พี่ก้อย
มันเป็น
นี้นะ
พี่เขาเอาน้ำตกนะพี่ก้อย
นี่ไง เป็น
อะไร
พี่คนนี้ข้าง
น้ำตก
น้ำตกสองถุง
เดียว
สองถุงสั่งแล้ว
สั่งเพิ่ม
สอง เอาเหรอ
ของยำเพิ่ม น้ำตาลเป็นอะไรเป๊ก
นี่100มีหอยนางรม5อย่าง100 บาท
ต้มตำนี่ก็ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ด เท่าไหร่ทั้งหมด
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ค่าเสียหาย
ตำยังไม่เสร็จเลย
ตำยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ตำอะไรกัน ฮะ
แล้วก็เอายำหอยแครงไม่เหรอ
เออ
กับยำหมูยอไม่เหรอ
หายไปครึ่งก้อนเลย
ครึ่งก้อนพนักงาน
ขายค่าเช่าเขา
เอาไม่เผ็ดนะ
ค่าเช่าอ่ะผมเดือนละ18,000นะ
โอ้โห
จริง
ไม่ไหว
อืม
ล็อกแพงนะเลยเนาะ
แพง
วันละ 800 อ่ะ
ในกรุงเทพอะ
850 900อ่ะต่อ
โอ้ยได้ขายแบบนี้บางทีอย่างเงี้ยจะอยู่โหไหวเหรอ
ใช่ไงก็พอแบบก็คือตอนเนี้ยประคองอยู่ได้แต่มันไม่เหลือ
เข้าไหวเหรอ โอ้ถ้าไม่ดีเราก็ต้องเต้าโดน
เรามีลูกค้าประจำเราอะไรก็ทักไม่ได้อะ
มีลูกค้าประจำไง
ขายแก้วเท่าไหร่ไม่100 200เหรอ
ขายเป็นขวด
ขายเป็นขวด
อ๋อขายเป็นคู่อ่ะ
แต่กำลังซื้อเขาดีนี่น่ะ
น้ำตาลสดที่นี่ไปขายอ่ะที่นี่น้ำตาลสดขวดละ 20 บาท
ตาลแท้ เนี่ยน้ำตาลแท้
แต่ที่กรุงเทพมีอะไรก็ขายได้นะเพราะกำลังซื้อเขาดี
น้ำตาลสดอ่ะที่นี่ขวดละ20 บาทใช่ไหม
จ้ะ
มันขายที่นู่น100 นึงอ่ะ
อ๋อ
ขายได้ แต่ว่าค่าที่แรง
ค่าที่แรงแต่ขายได้
โอ้ยแต่ว่าถ้าไม่เสียค่าที่ก็ดีเลยนะ
ใช่โอ้รวยไปแล้ว
น้ำตาลปี๊บอะผมเอาจากนี่ไปขายนะครึ่งโล
หอยแครง 35 บาท
ครึ่งโล 20 กว่าบาทแต่ขายนู่น50อ่ะ
35
อยู่นู่นมันขายได้กำลังซื้อก็ดีของพวกออฟฟิศไง พนักงานออฟฟิศ แต่ตอนนี้ก็ต้องไปพูดถึงมันโคบมันอยู่กับบ้านกัน
ใช่กลัวไม่กล้าออกแล้ว
พนักงาน พนักงานอยู่กับบ้านกันเยอะ
คนไม่ค่อยออกแล้วต่อไปคนก็หวาดกลัวตายเอง
ใช่
ไม่ได้ติดโควิดหรอกหวาดกลัวตายเอง
<laughs> ใช่
หนูไม่เห็นกลัวเลยเป็นก็รักษา
วิตก ใช่
หายก็ตายแค่นั้นแหละ
เอาขายแล้วตายได้ไงอ่ะ
หายไม่ตายเลย
เอ้ย
หายก็ไม่ตายสิ
ไม่หายก็เผา
หายก็ตาย
หายก็ตายไม่ใช่
ไม่หายก็เผาจ้า ไม่หายก็เผาไปเลยหมดเรื่อง
อย่าไปวิตก
เดี๋ยวเสร็จแล้วจ้าแม่เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วโคกเดียว
ยืนกอดอกกัน
อย่าไปวิตกกับมันถ้าวิตกกับมันยิ่งพาให้จิตเราเสื่อม
ฉีดแล้วตกลงไปด้วย
ไปด้วย
ได้ฉีดยากันปะเนี่ย
ยังไม่ได้ไง
ยังครับ
ไม่เอากล้าไม่กล้าฉีดหรือว่ายังไง
คือไม่ได้ไม่กล้าฉีดก็เราก็ดูก่อนไงว่า
ไม่ใช่คือไอ้นี่ไง
ใช่ดูคนที่เขาฉีดก่อนเนาะ
ว่าเขาตายกันนะเปล่า
<laughs> นะเราก็ต้องดูก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ คือตอนนี้เขาให้ไอ้นี่ก่อนไง
ว่าเขาตายกันหรือยัง
ลงทะเบียนแล้วเราก็ยังไม่ลง
เป็นรอบเป็นรอบไป
อืม
เราก็ดูไปก่อน มันยังไม่แน่นะเพราะว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วมันยังไม่เคยทดลองกับใครเลยมันทดลองกับคนเลยเงี้ย
ยำหมูยอ25 บาท
ค่ะแม่ฉีดแล้วไอ้
อันนี้ยำหมูยอ
25 บาท
นี่ก็
25
ใช
มันแรง
บาท
่
บางคนก็เสียชีวิต
เราก็ต้องดูก่อนดูท่าทีก่อน
พอเราตายด้วยโรคโควิดเขาก็บอกว่าเราตายด้วยไอ้นี่
ไอ้ใน โรคหัวใจ
โรคอะไรวะ
ใจล้มเหลว
โรคหัวใจโรคความดัน
นั่นแหละ มันออกลูกแรงงั้นไง เราก็เลยรอดูก่อน จะไปไหนตอนนี้เราพกแอลกอฮอล์ไปด้วย
ใช่ฉีดทั้งตัว
ใช่
เดินสี่ใครแล้วก็ฉีดตัวเข่าตัวเรา
ขนาดไปโรงพยาบาลยังพกไปอ่ะฉีดเลยอ่ะที่นั่งอ่ะผมไม่สนใจหรอกผมฉีดเลยนะโรงพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาลเขาน่าจะ
ไป
ติดตามเพดานเนอะแล้วก็พ่นใส่พ่นใส่เนาะ
อ่า ใช่ นี่ผมไปถึงฉีดเลย
ขนมจีน5 บาท เขาไม่เอาข้าวเหนียวเหรอเอาเหรอ
อันไหนเจ้าไหน อันไหนนี่เจ้าไหนเนี่ย
ฮะ
ส้มตำไทยส้มตำปลาร้า
ตำไทยกับตำปูปลาร้าเขาไม่เอาข้าวเหนียวเหรอ
เอาปะหนูเอาปะ
อันนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ฮะ
ข้าวเหนียวนี่5 บาทหนู
เอาป่ะข้าวเหนียวได้ป่ะ50 บาทหมดละ
55 บาทอันนี้
50 บาท
50 บาทอันนี้
เออห่อหนึ่ง
เอาอีกเหรอเอาอีกห่อหนึ่ง
เอากี่ห่อ อ่ะ55จ้า
ใจจ้า
ตามรวมนี่ปลาร้าเนาะ ไทยเผ็ดปะ อ่ะ แม่ไปไหนยังไม่เจอแม่เลย โปเป้น่ะ
ตำกันต่อเลยนะครับตำยาวๆเลยนะครับมาเรื่อยๆนะครับ
โปกลับมาอยู่ยัง โปกลับมาหายังกลับมาแล้ว แล้วผัวล่ะเยอะแยะ นอนบ้านใคร เหรอ คนใหม่หรือคนเก่า เลยเขาหาง่ายนะ ปูไข่อ่ะให้กันดู
อันนี้ปูไข่นะครับ
โดนลง จะลงขนมจีน
อะไรวะ
100 บาทค่ะ ตำรวม100 บาท เยอะมาก อร่อยด้วย แซ่บ100 บาท
นี่นะครับ100 บาทนะครับ อันนี้ส่วนมากจะโทรมาจองคิวนะครับ หรือว่าโทรมาสั่ง
มะนาวสดๆเลยจ้า
อันนี้น้ำยำนะครับ ยำหอยแครง ร้านนี้เปิดมา5 ปีแล้วนะครับ อยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับ ออกช่อง 8
มีหอยแครงกุ้งสด ลาบน้ำตกต้มแซ่บตับหวานเอ้ยลาบต้มแซ่บ อ่ะ
อันไหนดูลาบหน่อยสิ
อันนี้ต้มแซ่บอันนี้
อันนี้ต้มแซ่บนะครับ
นี่อ่ะ นี่ต้มแซ่บ
อันนี้ต้มแซ่บ น่ากินมากเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถุงละ40
โอ้40 บาท โอ้น่ากินมาก ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ
นี่35 บาทโลเลยลาบ ของจีน20
อันนี้ขนมจีน20 บาท ลบครึ่งโล